สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายกลืนดาว ทางช่องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Transformer และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทุกๆช่องทางมากๆครับ โปรดรับฟังนิยายตอนต่อไป ตอนที่ 80 ใครก็ตามที่แตะต้องมันจะถูกฆ่า ทายาทและอัศวินแห่งจักรวาลจำนวนมากที่ลอยอยู่กลางอากาศต่างก็จ้องมองไปที่ปีกสีเงินขนาดยักษ์ที่สะดุดตาตรงหน้าประตูคฤหาสน์ทุกคนต่างกระตือรือร้นที่จะยึดครองพวกมัน นั่นเป็นสมบัติที่แท้จริง อัศวินแห่งจักรวาลกล่าว ถ้าฉันได้มันมามันจะมีค่ามากจนฉันไม่ต้องมาที่ดินแดนแห่งมรดกอีกเลย เสียงเอียดดังขึ้น น่าแปลกที่ประตูที่ปิดของคฤหาสน์หลัวเฟิงถูกเปิดออกอีกครั้งทำให้ทายาทจำนวนมากที่อยู่ห่างไกลออกไปก็ตกตะลึง จักรพรรดิเบสริเวอร์ไม่ตายเหรอ ทำไมประตูของเขาถึงเปิดจากด้านใน สิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่อมตะระดับจักรพรรดิซึ่งมีร่างกายราวกับแกะสลักจากเพชรยืนอยู่ที่ประตูด้วยชุดเกราะสีเขียว มันเป็นทาสของหลัวเฟิงจักรพรรดิหัวใจเฉียบแหลม ทายาทจักรพรรดิหัวใจเฉียบแหลมกล่าวเสียงดัง จักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดยังไม่ตาย พวกคุณไม่ได้รับอนุญาตให้แตะต้องสมบัติของเขา หากใครแตะต้องมันถือว่าเป็นขโมยของจากจักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดฉันเชื่อว่าทายาททุกคนในปัจจุบันเข้าใจกฎของโรงเรียนเทพบรรพบุรุษทั้ง5ทะเลสาบออโรราสีปกป้องทายาททุกคน ถ้าใครกล้าที่จะฆ่าทายาทคนอื่น คุณจะถูกโจมตีและทำลายล้างการยึดสมบัติจากทายาทคนอื่นๆถือเป็นอาชญากรรมที่ร้ายแรงพอๆกับการโจมตีและฆ่าพวกเขาการทำเช่นนั้นคุณจะถูกทำลาย ทายาทหลายสิบล้านคนมองไปที่จักรพรรดิหัวใจเฉียบแหลมที่ไม่กล้าก้าวออกจากประตูคฤหาสน์ เสียงที่ดังก้องของทายาทตระกูลปีศาจพูดขึ้นจักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดยังไม่ตายคุณรู้ได้อย่างไรแล้วคุณเป็นใครฉันไม่เคยพบคุณที่เกาะโบฮีเมียมาก่อน ข้าคือทาสวิญญาณของจักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดจักรพรรดิหัวใจเฉียบแหลมกล่าวฉันไม่เคยออกจากคฤหาสน์นี้ถ้าเจ้านายของฉันเบลดริเวอร์เอ็มเพอเรอร์ตายฉันก็ตายเช่นกันถ้าฉันยังมีชีวิตอยู่หมายความว่าเจ้านายของฉันยังมีชีวิตอยู่ฉันพูดอีกครั้งว่าห้ามใครแตะต้องสมบัติของเจ้านายของฉันถ้าหากเจ้าแตะต้องมันพวกเจ้าจะเป็นการขโมย และทะเลสาบออโรราห้าสีจะฆ่าเจ้าเสียงของจักรพรรดิหัวใจเฉียบแหลมสะท้อนผ่านอากาศของเกาะบาวายเนีย ทายาทหลายสิบล้านคนลังเลหากพวกเขาขโมยสมบัติจากทายาทที่มีชีวิตพวกเขาจะถูกฆ่าตายอย่างแน่นอนแต่ถ้าทายาทตายสมบัติของเขาก็จะไร้เจ้าของและใครก็คว้าไป ได้ ในชั่วพริบตาลำแสงสีดำก็มาถึงประตูคฤหาสน์ ฉันจะเดิมพันเพื่อความสำเร็จครั้งนี้ ฉันเห็นด้วยตาตัวเองว่าจักรพรรดิเบลดริเวอร์ถูกทำลายฉันจะเชื่อคำพูดของคนที่ฉันไม่รู้จักได้อย่างไรพึ่งตราบใดที่จักรพรรดิเบลดริเวอร์ตายจริงๆและฉันได้ปีกอันมีค่าคู่นี้มาก็ไม่มีทายาทคนอื่นๆกล้าโจมตีฉันนอกจากนี้สมาชิกในกลุ่มของฉันและฉันสามารถแลกเปลี่ยนสมบัติที่แท้จริงนี้เป็นทรัพยากรมากมายบางทีฉันอาจจะทะลุผ่านช่วงสุดท้ายและกลายเป็นอัศวินแห่งจักรวาลได้ อย่าจักรพรรดิหัวใจเฉียบแหลมตะโกนทายาทที่โลภมากตอนนี้เขาอยู่ข้างหน้าหนึ่งก้าว มันเป็นของฉันเงาดำกล่าวขณะจับปีกสีเงินขณะที่กรงเล็บอันแหลมคมของเขาแตะกับปีกสีเงินพลังที่มองไม่เห็นได้แช่แข็งพื้นที่ในระลอกคลื่นอวกาศอัศวินกลืนโคลนครั้งก่อนไม่สามารถหนีจากพลังนี้ได้เงาดำก็เช่นกัน ไม่เงาดำกล่าวขณะที่เขารู้สึกว่าตัวเองถูกจับอยู่ในระลอกคลื่นอวกาศเขาส่งเสียงร้องโหยหวนเขาปฏิเสธที่จะยอมรับการลงโทษของเขา ถ้าเขาตายในวันนี้สมบัติทั้งหมดที่เขาสะสมมาตลอดหลายปีจะหายไปแม้ว่าสมาชิกในตระกูลของเขาจะชุบชีวิตเขาในอนาคตเขาก็คงจะสูญเสียโอกาสในการรับมรดกไปมันเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะก้าวผ่านไปยังขั้นตอนสุดท้ายเขาจะแย่ลงไปอีกหลังจากฟื้นคืนชีพ ว้าวแสงออโรราพุ่งลงมาจากท้องฟ้าอย่างรวดเร็วเงาดำปล่อยปีกสีเงินในมือของเขาและบินข้ามท้องฟ้าพยายามหลบหนี หวือในชั่วพริบตาออโรราได้เจาะรูผ่านร่างกายอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาแล้วร่างศักดิ์สิทธิ์ของเขาก็หายวับไปราวกับฟองสบู่ที่แอร์ตบออกแสงออโรราพุ่งสูงขึ้นอีกครั้งกลับสู่แสงออโรราห้าสีที่ไม่มีที่สิ้นสุด ความเงียบปกคลุมเกาะเบาฮีเนียทั้งหมดตายทายาทหลายสิบล้านคนในอากาศตกตะลึงเหล่านี้เป็นพรสวรรค์ที่ไม่มีใครเทียบได้ของหลายเชื้อชาติมีความมั่นใจในความรู้และความสามารถของพวกเขาเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะเชื่อคำพูดของจักรพรรดิหัวใจที่เฉียบแหลมบัดนี้พวกเขาได้เห็นความจริงกับตาของตนแล้วออโรราห้าสีได้ฆ่าทายาทที่สัมผัสปีกสีเงินนั่นหมายถึง จักรพรรดิเบดริเวอร์ยังมีชีวิตอยู่จักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดยังมีชีวิตอยู่เหรอพึมพำอัศวินแห่งแสงมองลงไปที่ประตูคฤหาสน์จากระยะไกลดวงตาเต็มไปด้วยความประหลาดใจเขากล่าวว่าเป็นไปได้อย่างไรเขาถูกกำจัดแล้วหรือเขามีหลายร่าง เป็นเรื่องยากมากที่จะมีหลายร่างในจักรวาลแม้ว่าร่างกายที่สองจะถูกสร้างขึ้นได้แต่ความแข็งแกร่งและการหายใจของร่างที่สองจะแตกต่างจากเดิมในฐานะอัศวินจะสามารถบอกของปลอมได้อย่างรวดเร็วจากของจริงเห็นได้ชัดว่ามันเป็นร่างดั้งเดิมของ Blade River Emperor ไม่ใช่ร่างที่สองของเขาที่ถูกทำลาย อัศวินแห่งแสงมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการยอมรับความคิดนี้ หลายร่างฉันได้รับเทคนิคนี้เพราะฉันเป็นลูกชายศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าคงวัน แต่เขาเป็นแค่มนุษย์เขามีความสามารถนั้นได้อย่างไร ฉันควรทำยังไงดีตอนนี้เขายังมีชีวิตอยู่ อัศวินแห่งแสงเป็นกังวลมาก ขณะที่ทายาทหลายสิบล้านคนอยู่กลางอากาศเหนือเกาะโบฮิเนียมองดูสมบัติบนพื้นดินด้วยความประหลาดใจ กองกำลังที่น่าเกรงขามก็มาถึง ร่างคล้ายมังกรครอบคลุมระยะทางกว่า 6,000 ไมล์เมื่อปีกยักษ์คู่หนึ่งกางออกและหัวมังกรของสิ่งมีชีวิตนั้นก็กางออกและมองลงมาด้านล่าง ทันใดนั้นทายาทหลายสิบล้านคนก็ตกลงบนพื้นและกราบลงด้วยความเคารพ เจ้าแห่งเกาะ พวกเขากล่าวทักทาย มันเป็นเทพผู้พิทักษ์แห่งเกาะบาฮิเนียที่มาถึงแล้ว เสียงของเทพสัตว์ผู้พิทักษ์นั้นเป็นเสียงก้องกังวาน อัศวินแห่งจักรวาลกล้าดีอย่างไรที่พยายามลอบสังหารจักรพรรดิเบสริเวอร์ที่ศูนย์กลางสำคัญของโรงเรียนเทพบรรพบุรุษสำหรับการละเมิดกฎของสำนักเทพบรรพบุรุษอย่างโจ่งแจ้ง เขาสมควรที่จะตายและตายตลอดไป แม้ว่าจะย้อนเวลาที่จะดึงกลับมาทำให้อัศวินกลืนโคลนฟื้นคืนชีพโรงเรียนเทพบรรพบุรุษก็จะตามล่าเขาและฆ่าเขาอีกครั้ง จนกว่าจะเกิดใหม่ไม่ได้ กองกำลังที่น่าเกรงขามนี้ทำให้ทายาทหวาดกลัว เทพผู้พิทักษ์นั้นโหดเหี้ยมเพียงใด โรงเรียนเทพบรรพบุรุษจะไล่ล่าและฆ่าอัศวินกลืนโคลนที่ฟื้นคืนชีพ เนื่องจากเทพสัตว์ผู้พิทักษ์ส่งข้อความออกไป มันจะต้องเป็นตัวแทนของความคิดเห็นของผู้นำโรงเรียนเทพบรรพบุรุษ โชคดีสำหรับฉันฉันไม่ได้เคลื่อนไหวก่อน อัศวินแห่งแสงกล่าวสะท้านกับความคิดนั้น ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าทายาทคนอื่นๆจะพยายามแย่งชิงสมบัติของจักรพรรดิเบลดริเวอร์ เทพสัตว์ผู้พิทักษ์กล่าวมองลงมาด้วยดวงตาที่เย็นชา โทเค็นมรดกของจักรพรรดิแห่งแม่น้ำใบมีดไม่ถูกทำลาย แน่นอนว่าเขายังมีชีวิตอยู่ แม้ว่าโรงเรียนเทพบรรพบุรุษจะผ่อนปรน แต่เมื่อตั้งกฎแล้วก็ไม่สามารถท้าทายได้สำหรับการยึดสิ่งของจากทายาทโจรคนนั้นสมควรตาย ในขณะเดียวกันในศาลาคฤหาสน์ของหลัวเฟิงมีเกาะวางอยู่บนพื้นและมีวงแหวนภายในวงแหวนโลกคือแก่นของหลัวเฟิง ในโลกภายในอันกว้างใหญ่เด็กหนุ่มผมดำที่เปลือยเปล่าได้ลอยอยู่บนที่สูงณใจกลางโลก หลัวเฟิงหัวเราะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเผ่าพันธุ์อื่นๆพยายามลอบสังหารฉันด้วยชีวิตของอัศวินแห่งจักรวาล และทันทีที่ฉันออกไป พวกเขาต้องคิดจะฆ่าฉันน่าเสียดายที่พวกเขาล้มเหลวฉันสูญเสียพลังงานเล็กน้อยของฉัน ชุดรบควบแน่นอยู่บนพื้นผิวของร่างกายของหลัวเฟิง หลังจากการต่อสู้ 620,000 ครั้งของหลัวเฟิงข่าวว่าเผ่าพันธุ์อื่นกำลังจะลอบสังหารเขาแพร่กระจายอย่างกว้างขวาง หากทายาทคนอื่นๆที่จะพยายามลอบสังหาร หลัวเฟิงจะไม่รู้เรื่องนี้ได้อย่างไร แต่เขามั่นใจมากเนื่องจากเขาสามารถมีได้มากกว่าหนึ่งร่าง เขาก็ไม่มีอะไรต้องกังวลตราบใดที่เขาเก็บแกนกลางของเขาไว้ในคฤหาสน์ซึ่งเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเขา แม้ว่าร่างดินดั้งเดิมของเขาจะถูกทำลาย แต่เขาก็สามารถฟื้นคืนชีพได้นอกจากนี้เนื่องจากวิญญาณของเขาไม่พินาศโทเค็นมรดกของเขาจะไม่ถูกทำลาย และทะเลสาบออโรราห้าสีก็จะรู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ ในกรณีนี้เขารู้ว่ามีเพียงเขาเท่านั้นที่สามารถสัมผัสสมบัติของเขาได้ ถ้าใครพยายามจะจับมันพวกเขาจะถูกโจมตีและฆ่าโดยทะเลสาบออโรราห้าสี กล่าวอีกนัยหนึ่งเขาไม่มีอะไรต้องกลัว นั่นคือเหตุผลที่หลัวเฟิงออกจากคฤหาสน์ของเขาอย่างกล้าหาญ เนื่องจาก Tower Pearl ปกป้องจิตวิญญาณของเขาเขาไม่ได้ถูกควบคุมวิญญาณเขาต้องการดูว่ามีกลอุบายของเผ่าพันธุ์อื่นอย่างไร นอกจากอัศวินแห่งจักรวาลที่โจมตีฉันแล้ว ยังมีอัศวินแห่งจักรวาลอีกคนหนึ่งที่ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันแต่ถอยออกไปในนาทีสุดท้าย หลัวเฟิงกล่าวเขาส่ายหัว น่าเสียดายหลังจากการต่อสู้ครั้งนี้ฉันเชื่อว่าเขาจะกลัวไม่กล้าโจมตีฉัน ตอนนี้เขารู้ดีว่าการโจมตีฉันนั้นไร้ประโยชน์ และเขาอาจถึงกับฆ่าตัวตายด้วยปัญหาของเขา หลัวเฟิงออกจากโลกภายในคฤหาสน์ของเขา เทพสัตว์ผู้พิทักษ์ที่น่าเกรงขามได้ทำให้ทายาทเงียบลง ทันใดนั้นพวกเขาเห็นปีกสีเงินและสมบัติอื่นๆที่จักรพรรดิเบลดริเวอร์ทิ้งไว้ให้กำลังบินไปยังคฤหาสน์ของหลัวเฟิง สมบัติเหล่านี้เป็นสมบัติที่หลัวเฟิงหลอมรวมกัน หมายความว่าเขาสามารถเรียกพวกมันออกมาได้อย่างง่ายดาย มีเพียงร่างกายที่มีเนื้อและเลือดเท่านั้นที่สามารถสวมใส่เกราะนายพล และมีเพียงวิญญาณของมนุษย์เท่านั้นที่สามารถใช้จิตวิญญาณทั่วไปได้ ทายาทหลายคนเฝ้าดูสิ่งของต่างๆบินตรงไปยังคฤหาสน์ของหลัวเฟิง อะไร พวกเขาพูดว่า ทำไมสมบัติถึงบินเข้าไปข้างใน จักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดยังไม่ตาย ใครบางคนกล่าว นั่นเป็นสมบัติที่เขาหลอมรวมแน่นอน เขาสามารถเรียกมันออกมาได้แต่เราเห็นเขาถูกฆ่าและทำลายล้าง เขาจะเรียกได้อย่างไร ระดับจักรพรรดินับล้านสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีวันตาย อัศวินแห่งจักรวาลมากมายและแม้แต่จักรพรรดิ Seven Blade Emperor ก็ยังจ้องมองที่บ้านของหลัวเฟิงอย่างตั้งใจ จักรพรรดิหัวใจเฉียบแหลมผู้ซึ่งยืนอยู่ที่ประตูโดยไม่ก้าวออกไปก็โค้งคำนับด้วยความเคารพ ร่างหนึ่งออกมาจากคฤหาสน์แล้วชายหนุ่มจากเผ่าพันธุ์มนุษย์สวมชุดเกราะสีเงินและรองเท้าบูทสีเงินคู่หนึ่ง ปีกฉีวูกางออกด้านหลังเขามันคือจักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดฟื้นจากความตาย ทายาทจากเผ่าพันธุ์ต่างๆตกตะลึงมองหลัวเฟิงขณะที่เขาเดินออกจากคฤหาสน์พวกเขาพึมพำกันเองด้วยน้ำเสียงที่เงียบงัน เขานั่นเอง มันคือจักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดเขาปลอดภัยอย่างน่าประหลาดใจ เขามีพรสวรรค์ในตำนาน หลัวเฟิงโค้งคำนับเทพเจ้าสัตว์ร้ายในอากาศ เจ้าแห่งเกาะ เขาทักทาย เมื่อมองลงไปเทพผู้พิทักษ์ตอบ สิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่ต้องการฆ่าหลัวเฟิง รวมทั้งอัศวินแห่งแสงต่างตกตะลึงเมื่อเห็นจักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดที่ตายไปแล้วและปรากฏขึ้นอีกครั้ง ตอนนี้พวกเขาตระหนักว่าการฆ่าจักรพรรดิเบลดริเวอร์นั้นยากกว่าที่พวกเขาคิดหลายพันเท่า ในขณะเดียวกันสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่จากเผ่าพันธุ์มนุษย์ เช่น Seven Blade Emperor และ Shaman Emperor พร้อมด้วยทายาทมากมายตอนนี้ได้ตระหนักว่าจักรพรรดิเบลดริเวอร์แข็งแกร่งและลึกลับเหลือเกิน